โถงห้องอาหารของแฮร์รี่ที่ประจำบ้านที่แบบบันไดกลายสภาพที่ ห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนโซฟานี้โซชิริน ที่มันจะมีแบบอันที่ต้องล็อกโซ่ใช้แสดงนะคะ ที่จะอ่านเป็นซีนะคะก็จะเป็นแบบที่เก็บความทรงจำของแบบไอศครีมเชอร์เบตรสมะนาวโอ้มันเลย ตู้กระจกที่แบบแฮร์รี่อ่ะเจอพ่อกับแม่สอนรูนนะ ป่าต้องห้ามที่ปี รถของรอนนะคะ ที่นางขโมยพ่อนางนะคะ โซนบัตเตอร์เบียร์ก็สามารถมาชิมกันได้ สามารถซื้อชุดที่นี่ได้นะคะ 13,000 เยนค่ะสามารถปักชื่อได้ตรงกระท่อมนี้เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่เราเคยเรานี่เราจะ2001นะคะ ในที่แบบของไม้คทาลองว่าเอ้ยจับแล้วมันจะเป็นแบบไม้ของใคร Hi, I'm here at Warner Brothers Studio Tour Tokyo นะคะ ก็คือ การจำลองสถานที่ถ่ายทำของ Harry Potter นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นที่แรกและน่าจะเป็นที่เดียวมั้งคะในเอเชีย ถ้าใครที่สะดวกมานะคะ ก็สามารถมากันได้สำหรับใครที่แบบเคยไปที่ลอนดอนมาแล้วก็ลองมาดูที่นี่ได้ว่ามีความแตกต่างกันหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในแล้ว ก็ภายในด้านในนะคะ ตอนที่เราเดินเข้ามาก็จะมีจุดรับฝากของ ถ้าใครแบบมีมันก็จะมีคนที่เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสามารถฝากของฝากกระเป๋าเขาได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบโถงห้องอาหารของแฮร์รี่ที่จะเป็นแบบป้ายธงของแต่ละบ้านทุกคนคือแบบมันน่ารักมากเขาใส่ใจใน detail คือแบบเราชอบบ้านไหนเรานั่งตามบ้านได้เลย ส่วนลี่อ่ะชอบบ้านพัฟพัฟใช่ไหมอ๋อ หรือว่าสีเหลืองนะ ลี่อ่ะชอบสีเหลืองจำไม่ได้ว่ามันคือบ้านอะไรนะกริฟฟินดอร์เรเวนคลอเฮ้ยหรือว่าเรเวนคลอปะวะไม่รู้อะแต่ว่าชอบสีเหลืองโอเค แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู ด้านในโรงอาหารนะคะ ว่ามันเป็นไง แล้วพอเราเดินเข้ามานะคะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบที่ขายอาหารก็คืออารมณ์ food court อะแต่ว่าพอเราได้มากินในเนี้ย เราก็รู้สึกว่ามันแบบมันอินขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ สำหรับคนที่ชอบแฮร์รี่อะมันก็จะรู้สึกอินเนาะซึ่งลี่ก็ ฮับฮับ โอเค แล้วก็ที่นั่งเขาทำแบบน่ารักมากเลยเนี่ย ถ้าอันไหนที่มันเป็นแบบเบาะแบบเนี้ยเออมันดูดีอะ เฮ้ยจริงๆอะก็คือแบบอยากแต่งตัวมาแต่พอดีแบบเสื้อผ้า <laughs> เนาะ เออ นั่นแหละค่ะ เราก็เลยแบบมาใน feel นี้ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆหลอกเพื่อนเรามาใหม่อีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวลี่จะพาไปดู เราเริ่มเข้าไปเลยแล้วกัน ค่ะ แล้วห้องแรกนะคะ ที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเหมือนภาพ 3D ที่แบบ ที่เหมือน มันพุ่งออกมา เออ กับฉากต่างๆ เออทำให้แบบเรานึกถึงฉากความทรงจำต่างๆ ที่แบบ อยู่ในเรื่อง เออ และอันเนี้ยก็เป็นเหมือนแบบที่เขาให้ดูว่าการถ่ายทำอะค่ะ ว่าจริงๆแล้วฉากออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนถ่ายทำอะมันอาจจะเป็นแบบแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ joy ๆอะ แล้วถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องที่แบบเหมือนทำให้เรายิ่งรำลึกไปอีกว่า แต่ละภาคแต่ละตอนแต่ละอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเขียนว่า behind the magic behind the magic right เออโอเค ค่ะ ก็คือโปสเตอร์ต่างๆ ให้เราแบบเฮ้ยฉันดูภาคนั้นภาคนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นการรำลึกนะน่ารัก
What you see on screen. Every set, every prop, every costume, creature, character. You may never look at Quidditch the same way again.
แต่อันนี้ก็คือเป็นฉากห้องแบบห้องอาหารอะที่ก็เป็นฉากในห้องคัดสรรเหมือนกัน
Gryffindor!
เฮ้ย สำหรับใครที่อินอะมัน detail อะเออชอบ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวประจำบ้าน โต๊ะกินข้าวประจำบ้านที่แบบ เวลาที่ มีเรื่องใดๆอ่ะเราก็จะ มารวมกันอยู่ที่นี่ เออ สำหรับคนที่ชอบอ่ะอินอยู่นะ ค่ะและเนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนของในโซนแบบบันไดกลายสภาพที่เวลาเราจะกลับห้องกลับบ้านของแต่ละบ้านเราก็ต้องใช้แบบบันไดเนี่ยอุ้ยมันเพื่อนพอดีเลย ทุกคนแล้วคือสำหรับคนที่แบบชอบหรืออินนะเรียนรู้สึกว่ามันแบบน่ารักมันดีนะ แล้วก็ในส่วนของรูปภาพต่างๆนะคะเขาก็จะทำแบบเป็นขยับขยับเหมือนในเรื่องที่เราจะมีแบบ สตรีอ้วนคุยกับเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตามภาพวาด
Amazing! Just with my voice.
Fortuna Major.
It's all right. Go in.
Thank you.
เฮ้ยมันดีอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในโซนถัดไปจะเป็นอะไรบ้างค่ะและถัดจากโซนบันไดกลายสภาพนะคะมันก็ไม่ได้ถัดหรอกมันก็อยู่ในพื้นที่ของเขานั่นแหละ ก็จะเห็นอันนี้ที่เป็นฉากเขียวๆเนี่ยเราทุกคนสามารถแบบไปถ่ายรูปในนี้ได้นะคะแล้วมันจะเป็นภาพแบบเคลื่อนไหวอ่ะเนี่ยแล้วเราก็จะได้ออก แบบนี้ ซึ่งถ้าเวลาผ่านไปมันก็จะวนๆขึ้นไปตามจอต่างๆที่อยู่ภายในห้องเนี้ยค่ะก็เหมือนแบบเราเป็นรูปภาพรูปวาดนั้นๆเนาะ ก็สำหรับใครที่ม่วนๆจอยๆก็สามารถได้ค่ะ ถ้าถัดจากบันไดกายสภาพนะคะก็จะมาเป็นห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์ค่ะก็จะเป็นในส่วนโซฟานี้ก็จะมีเตาผิงที่จะมีฉากหนึ่งที่คุยกับซีเรียสนะคะที่เผากระดาษแล้วก็เขาก็ทำทางขึ้นแบบมันเป็น detail น่ารักมากเลยที่จะขึ้นไปตามห้องนอนของ คนที่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย น่ารักนะทุกคนเนี่ย ที่ได้ชอบคือชอบความใส่ใจใน detail ต่างๆของเขาไปค่ะไปต่อไปกันต่อ แล้วเมื่อกี้นะคะที่ลี่บอกว่ามีบันไดให้ขึ้นไปห้องนอนถัดมาก็จะเป็นห้องนอนของ บ้านกริฟฟินดอร์นะคะก็จะมีฉากหนึ่งฉากที่แฮร์รี่กับรอนแล้วก็เพื่อนๆนะคะเขากินอีลูกอมรสอ้วกรสอะไรแล้วก็มาทายกัน
Oh, don't try one of them. Oh, no. Oh, look at this. His face. Oh.
ถ้าถัดมานะคะอีกบ้านหนึ่งก็จะเป็นบ้านสลิธีริน ก็จะเป็นโอ้ยความหรูหรานี้ ในหนังเราอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะเพราะว่ามันจะมีแค่ฉากเดียวตอนที่รอนกับแฮร์รี่ แปลงกายดื่มน้ำแล้วก็มาที่เนี่ยฉากนี้ นี่ไงนี่ไงที่แปลงเป็นสองคนนี้
You'd never know the Weasleys were pure bloods, the way they behave. They're an embarrassment to the wizarding world, all of them. What's wrong with you, Crabbe?
Stomachache.
เฮ้ยแต่ตอนดูในหนังอ่ะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ เนี้ยแต่พอมาเห็นอ่ะรู้สึกว่า แพง ดูจากเตาผิงได้นะคะความหรูหรานี้ ไฮโซโบใหญ่ และด้านหลังอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบ ที่เราแข่งควิดดิชอะค่ะเป็นเหมือนสนามควิดดิชก็คือให้เราอะเข้าไปแล้วก็จะเหมือนแบบเราเป็นผู้ชมที่อยู่ในสนามจริงๆก็คือแบบเย้อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจป่ะแบบเวลาที่เราอยู่ในสตูหรือห้องส่งเราก็จะมีคนที่แบบทางนี้กรีดทางนี้กรีดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะ โอเคเราก็จะเป็น feel แบบเหมือนเราได้เข้าชมจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมองให้เหมือนว่าตอนถ่ายทำเรื่องเนี้ยในสตูอะมันเป็นแบบไหน และอันนี้ก็จะเป็นแบบลูกควิดดิชนะคะที่มันจะมีแบบอันที่ต้องล็อกโซ่ไว้มันก็จะดื้อๆหน่อย แล้วก็ไม้แบบอุปกรณ์ในการแบบแข่งอันนี้ก็จะเป็นถ้าใส่หมวกอันนี้ก็จะเป็นวิสลีย์หรือเปล่าที่นางแบบป้องกันเต็มสูบ ค่ะอันนี้ก็มาถึงบ้าน วิครัม อันนี้ก็จะเป็นเขากับศาสตราจารย์ดูแบบน่าจะเป็นเด็กที่แบบ อาจารย์รักเนี้ยก็เลยลูกรักพระเจ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบแฮร์รี่ กับเซดริก อันนี้คือแบบถ้วยจริงๆที่เขาใช้แสดงนะคะที่จะจับชื่อขึ้นมา เรียกว่าอะไรถ้วยอัคนี แล้วก็อันนี้น้องไข่มังกร อุ้ยในห้องในส่วนสองโซนเนี้ยก็คือดีมากเลยอ่ะแล้วไม่รู้จะจับต้นชนปลายอันไหนเลย น่าจะเสียเวลาอยู่ที่นี่แบบนานอยู่ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นแบบอ่างเป็นซีนะคะก็จะเป็นแบบที่เก็บความทรงจำของดัมเบิลดอร์ นั่นแหละ กระเป๋าเธอชนไมค์ฉันว่าน่าจะกระตุก อันนั้นก็คือจะเป็น ประตูนก ไอศครีมเชอร์เบตรสมะนาว แล้วก็ลงมา ตึ๊ดๆก็จะเจอดัมเบิลดอร์ในห้องนี้นะคะ เฮ้ยแล้วก็ในนี้ก็จะมีแบบ เครื่องเรือนต่างๆเฮ้ยที่เห็นอันเนี้ยเยอะมากเลยอะแล้วมันก็คล้ายกับสัญลักษณ์ของยมทูตอยู่นะเครื่องรางยมทูตอะแต่ไม่รู้ถ้าใครรู้รบกวน เฮ้ยน้องมีเสียงด้วย นี่ไง ที่พี่บอกว่าก่อนที่เราจะเข้าไปห้องดัมเบิลดอร์ค่ะก็จะนี้แล้วก็ไอศครีมเชอร์เบตรสมะนาว
Sherbet lemon.
ค่ะและในโซนถัดมานะคะเขาก็จะเป็นแบบโอ้อันนี้ไงที่เป็นเรียกว่าอะไรนะ ของวอลเดอมอร์ที่มันจะใส่หน้ากากแบบนี้ Tap to start เอ้ยไหนอะแล้วหน้าลีอันไหนอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อเราเลือกหน้ากากได้เป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เคยเห็นปะที่แบบแกรแกร อันนี้ก็เป็นห้องของสเนปหรือเปล่าที่เป็นแบบห้องปรุงยา เฮ้ยเราเล่นได้ทุกคน เนี่ยอยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
อันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องปรุงยาตอนที่แฮร์รี่เป็นนักเรียนคนโปรดอะที่คั้นน้ำอะไรที่เก่งกว่าเฮอร์ไมโอนี่อะทุกคนเข้ามาดูเร็ว อุ้ยเขาก็จะมีหลายโซนมากเลยนะทุกคนคะดูได้จากคนอื่นอาจจะต้องใช้ไม้แต่ว่าด้วยความเกะกะของลี่นั้น โอ้มันเลยคือ
โอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึยโอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึย
นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ ห้องปรุงยา นะคะก็เฮ้ยเขาใส่ใจใน detail มากเลยอ่ะเพิ่งรู้ว่าการที่แบบเราจะทำฉากฉากหนึ่งอันนี้ก็คือฉากฉากหนึ่งเลยนะไปค่ะทุกคนคืออันนี้ลี่ก็ไม่ได้เดินไล่นะเดินเอาตามใจฉันนะว่าแบบเฮ้ยอันนี้ไงกระจกที่แบบแฮร์รี่อ่ะเจอพ่อกับแม่ เขาเรียกว่ากระจกอะไรนะตู้ไม่ใช่ตู้อันตรธานกระจกอะไร ทุกคนลี่ก็จำอะไรแบบไม่ค่อยได้ทุกอย่างหรอกนะมันหลายชื่อหลายสิ่งหลายอย่าง เฮ้ยทุกคนลี่สนใจอันนั้น แต่ว่าต้องต่อแถว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันก็รอดูของคนอื่นก่อน เขาอาจจะเห็นอะไรที่เราไม่เห็นก็ได้ป่ะทำไมเขายืนนาน เขาเห็นใครก็ไม่รู้ป่ะ ซึ่งมันไม่มีอะไรลี่ไม่เอาละ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ศาสตราจารย์ต่างๆนะคะมาใช้กันเพราะว่า หนึ่งคนมาหนึ่งคนออกหนึ่งคนไปมาต่อกันอะไรเงี้ยก็จะได้แบบ เป็นห้องอาจารย์ โอ้ยแล้วก็คือตรงพื้น ทุกคน มันก็เป็นเหมือนอักษรรูนนะ ใช่ มันเป็นเหมือนอักษรรูนที่ ใช่ เฮ้ยเขาทำดีอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการใช้คาถา Ready Horse อันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องสมุด จำได้ไหมที่แฮร์รี่ต้องใช้ผ้าคลุมล่องหน มา ในห้องสมุด อันนี้ที่ทำโคมไฟตกอ่ะ ค่ะและอันนี้นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นแบบป่าต้องห้ามที่ แฮกริดอยู่ แต่แฮกริดจะอยู่ก่อนถึงตัวป่าจริง ๆ รู้ป่ะแบบมีตอนนั้นน่ะ ที่แบบเรายังไม่ได้รู้คำตอบใช่ป่ะว่าแบบบักบีกโดนตัดหัวหรือไม่โดนตัดอ่ะเออนี่แอบร้องไห้ด้วยอะเพราะว่าไม่ชอบให้สัตว์ตายอ่ะเออ นั่นแหละเราก็เลยแบบสงสารเขาแล้วอันเนี้ยก็เป็นแบบ เฮ้ยเขาทำออกมาแบบเนียนอยู่นะ ในส่วนของตรงเนี้ยค่ะ ก็จะแบบก็ทำดีนะเนี่ยรากต้นไม้อะไรเหมือนของจริงมากเลย ไปเราไปเดินดูกันต่อนะคะ บาร์บี้ อันนี้ก็เป็น รถของรอนนะคะ ที่นางขโมยพ่อนาง <laughs> เพื่อที่จะช่วย แฮร์รี่ออกจากบ้านแล้วทีนี้ก็เข้าชานชาลาไม่ได้ก็เลยต้องขับรถมาโรงเรียน
Okay.
ใช่ อันนี้ก็เป็นเซนทรอนะคะ เป็นสัตว์แบบครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่มีตอนที่คุณนายชมพูอ่ะนางโดนลากไปเพราะว่านางไม่น่ารัก
I'm sorry, Professor. I must not tell lies.
What are you doing? I am Senior Undersecretary to Lord Jane.
เอ้ย อันนี้เราเสกได้ด้วยนะทุกคนดู เสกอะไร เสกให้ใคร เสกทำไม เสกตรงไหน เสกให้โดนอะไร
นี่ผู้คุมวิญญาณ
อ่า
สาวผู้พิทักษ์
อ๋อ นี่ แล้วมันก็จะเกิดเป็นคาถาผู้พิทักษ์ขึ้นมา ทุกคน นั่นไง
Expecto Patronum!
ก็ต่อไปนะคะเป็นทัวร์ continue this way ก็อาจจะเป็นแบบในโซนข้างนอกของสตูดิโอเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อุ้ย ไม่ต้องเดี๋ยวเลย ดูได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบ้านของแฮกริดนะคะ เป็นกระท่อมของแฮกริด เฮ้ยทำไมเขามีเหมือนทางเดินอะเดินเข้าไปในบ้านได้เหรอ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็เดินตะนอตะแนตะแนตะนอ ตะนอตะแน อ๋อนี่ค่ะ ภายในบ้านของแฮกริดนะคะ ก็ฉากที่เขากำลังพากย์อยู่ตอนนี้ก็เป็นฉากที่ไม้คทาของรอนหักแล้วรอนต้องอ้วกออกมาเป็นหอยทาก
Nothing to do but wait till it stops, I'm afraid.
ก็มาหาแฮกริด กับเจ้าเขี้ยว
That's horrible.
เฮ้ยแล้วของทุกอย่างในบ้านแฮกริดอะก็คือใหญ่ ทำไมเขาถึงไม่ได้ใช้ของไซส์แบบที่คนอื่นเขาใช้ ไซส์เดียวกับคนอื่น โอเค ค่ะ ไปต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นเฮ้ยเราทุกคนไม่เคยมีใครเห็นห้องนอนของแฮกริดถูกปะ แต่อันนี้ได้เห็นนะ นี่ เขาก็เป็นคนอยู่ง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็บ้านของเขา น่ารักนะคะ เฮ้ยดีอะค่ะ ดีเลยดีเลย ทุกคนเห็นอะไรตรงนู้นไหมคะ ตรงนู้น ค่ะ ก็จะเป็นรถของรอนนะคะ เราสามารถแบบไปถ่ายรูปกับน้องได้ เพราะว่าเขาต่อแถวกันค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบโซนบัตเตอร์เบียร์ก็สามารถมาชิมกันได้สำหรับใครแบบอยากลองรู้ว่าแบบรสเป็นยังไงมันไม่ใช่เบียร์จริงๆนะคะก็คือเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ในติ๊ดตึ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 ๊ดก็จะเป็นแบบฉากต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องก็เราก็สามารถ enjoy กับตรงนี้ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นขายของที่ระลึกนะคะ รู้ป่ะว่าของที่ระลึกอ่ะอาจจะเรียอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรรู้ป่ะ ถุงที่เราแบบซื้อของแล้วเราได้มา เดี๋ยวเราหาก่อนนะ มันจะเป็นแบบเหมือนหนังสือพิมพ์ทุกคนคือมันแบบดีมากอ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบอะไรอ่ะ เหมือนกองปริศนาที่แบบ ที่พวกกระทรวงเขามาทำงานกันในเรื่องแฮร์รี่อย่างนี้ แต่ว่าก็จะ การตกแต่งของเขาอะค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบนั้นอุ้ยแล้วสำหรับใครที่แบบ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่เคยไปแบบโอซาก้าเนาะเราก็สามารถซื้อชุดที่นี่ได้นะคะ ก็เลือกเลยตามบ้านที่ทุกคนชอบ ราคา 13,000 เยนค่ะ ก็ตกประมาณเกือบ3,000 บาท 2,800 ประมาณนี้ เออ ค่ะ ก็แล้วแต่ค่าเงินในช่วงที่แบบทุกคนมานะคะอุ้ยเนี่ยลี่ชอบอันนี้ลี่ชอบสีอันนี้สีเหลือง ซึ่งแต่เราไม่ซื้อเดี๋ยวเราไปยืมเพื่อนเอา
ยืมเพื่อนมาจริงๆยืมเพื่อนเพื่อนมันให้เพื่อนมันมีนาฬิกาเป็น300-400 เรือน
เนี่ยเขาก็จะมีแบบผ้าพันคงผ้าพันคอของ ผ้าพัน เอ้ย นี่ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่อยากแต่งเยอะใช่ปะเราก็เลือกแค่ผ้าพันคอก็มัน ก็ได้อยู่ ก็มันก็สามารถแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นบ้านได้ 4,000 เยนก็ประมาณ 1,200 บาท 1,200 บาท เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาจะจัดธีมในแบบเหมือนอะไรอะแข่งควิดดิชอะ เออพอเข้ามา คือการตกแต่งเขาอะมันคือมันดีอะ เฮ้ยอันเนี้ยก็เป็นแบบเสื้อหนาวตอนที่แข่งที่รอนวิสลีย์ใส่
Good luck, Ron.
แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ถ้าเราซื้อของลี่ไม่แน่ใจว่าใช้ทุกโซนไหม แต่ว่ามันก็คือโซนควิดดิชเนี้ย เราสามารถปักชื่อได้ตรงกระท่อมนี้กระท่อมสีขาว เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เออ นี่ไงทุกคนเห็นป่ะถุงกระดาษที่อยู่ข้างหลังอ่ะ คือของอ่ะ เราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่เราได้ถุงเนี้ยมันก็คือแบบสวยแล้วอ่ะ ทุกคน อันนี้เราจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เราเคยจะซื้ออันเนี้ย ให้น้องรักเราคนนึง แต่ว่ามันขายเป็นตัว มันไม่ได้ขายทั้งแผง ซึ่งเราไม่สามารถตามเก็บสะสมครบทุกตัวให้นางได้ เราก็เลยซื้ออย่างอื่นไปเลย แต่ว่าได้ซื้อให้ตัวหนึ่งเพราะว่าเราตามหาให้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยที่ดูความรักนะคะ และในส่วนของโอ้ว้าวคุณ อันนี้ก็เป็นไข่อีดอีดอะที่พอเราเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นเสียงกรีดเราต้องไปเปิดใต้น้ำเนาะ
Come seek us where our voices sound. We cannot sing above the ground.
อันนี้ก็เป็นลูกโอ้โห1,200 บาท เออเยนค่ะ 1,200 เยนเขาก็จะมีแบบ บอกว่า อันนี้ไม้ใครของใครอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นแบบนากินีในภาคไหนสองที่จินนี่แสลน เฮ้ยอันนี้ไงหนูของรอนอะที่มันกัดนิ้วอะ เนี่ยที่นิ้วมันไม่ครบอะเฮ้ยแล้วเขาทำแบบมันไม่ครบจริงๆอะ
Mummies, tombs, even Scabbers enjoyed himself.
You know the Egyptians used to worship cats?
Yeah, along with a dung beetle.
อันนี้ก็คือนิมบัส2001นะคะในที่แบบที่มันเร็วและแรงที่สุด
It's a firebolt. It's the fastest broom in the world.
เอ้ยนี่ไงแล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในโซนของไม้คทาซึ่งเรารักใครชอบใครเราก็เลือกตึ๊กตึ๊กตึ๊กราคาก็ประมาณไม่ประมาณ 4,600 เยนค่ะ ทุกอัน อุ้ยนี่แล้วเขาก็มีแบบโชว์ให้เราดูเลยนะว่าชอบอันไหนบางทีแบบเราชอบตัวละครแต่เราไม่ได้ชอบไม้เขาหรือเราชอบไม้เขาแต่เราไม่ได้ชอบตัวละครอ๋อจับแล้วอันนี้ก็คือแบบเรามาลองว่าเฮ้ยจับแล้วมันจะเป็นแบบไม้ของใคร ในส่วนของหน้าไม้คทาค่ะ ก็ค่อนข้างแบบอันนี้ไม่ได้บัฟนะ แต่ว่าก็คือดีกว่า Universal All Star เนาะซึ่งไม้คทาเราก็สามารถเห็นได้แบบเต็มๆเลยว่าเราชอบของใครบางอันอ่ะมันไม่มีในเรื่องนะไออันที่ลี่ชอบที่เป็นเฮดวิกอะเฮดวิกซึ่งนางเป็นนกนางจะมีไม้คทาได้ไงก็เลยงงแต่ทุกอันสลักชื่อได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Warner Brothers Studio Tokyo เนี่ยนะคะลี่ก็ขอจบเท่านี้เนาะขอไปใช้เวลาของตัวเองกันนะคะ